สวัสดีครับ ผมสุรซ่านะครับขอรับนิสปอร์พูและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เราเจอกันวัน อาทิตย์เดือนใหม่หนึ่งธันวาคมนะครับซึ่งโปรแกรมฟุตบอลวันนี้เข้มข้นน่าติดตามเยอะเป็นอย่างยิ่งนะครับในส่วนของคลิปวิเคราะห์วันนี้นะครับผมจะโฟกัสไปที่สองคู่นะครับในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมบิ๊กแมตช์นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับกลุ่มฟุตบอล วี ไอ พี เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport ครับกลุ่มฟุตบอลที่มีทรรศนะทั่วโลกคัดมาแจกกันให้แบบจัดเต็มเข้ามาในกลุ่มได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้และเย็นวันนี้มีการไลฟ์วิเคราะห์ฟุตบอลเหมือนเช่นเดิมนะครับสวัสดีครับคู่แรกไปกันที่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นะครับระหว่าง Liverpool พบกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้สถิติเก่ายามเจอกันช่วงหลังเป็นทางเรือใบสีฟ้าดูดีกว่านะครับแต่ถ้าเป็นปัจจุบันต้องบอกนะครับว่าปัจจัยต่างๆแตกต่างออกไปนะครับโดยหงแดงตอนนี้รั้งจ่าฝูงนะครับและจุดสำคัญคือแท็กติกการเล่นของกุนซืออาร์เนอร์ชล็อตที่มีความแน่นอนยืดหยุ่นได้ดีนะครับเกมรุกใช้โอกาสไม่เปลืองและเกมรับค่อนข้างเหนียวแน่นแม้วันนี้จะไร้อีบูโกนาเต้นะครับแต่คู่เซนเตอร์โจโกเมสก็น่าจะยืนคู่กับเฟอร์กิลฟานไดได้อย่างลงตัวนะครับและจุดแข็งก็คือมิดฟิลด์คู่กลางอย่างอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์กับไรอันกาเฟนแบกที่มีความนิ่งสามารถพลิกบอลแกะ press ได้เก่งนะครับตัวนี้ครับทำให้เรื่องของตำแหน่งอื่นเนี่ยเล่นง่ายตามไปด้วยเจอกับทางเรือใบสีฟ้านะครับซึ่งฟอร์มการเล่นแย่หนักไม่ฟื้นนะครับเกมรับชุดนี้ค่อนข้างเปราะเสียประตูง่ายนะครับแล้วก็เกมรุกช่วงหลังเนี่ยกอดคอกันฟอร์มตกนะครับและที่สำคัญคือการที่แดนกลางพวกเขาขาดทั้งมาเตโอโควาชิชและโรดี้นะครับตรงนี้ครับผมมองว่าทำให้เรื่องของสมดุลทีมเนี่ยเสียหายไปเยอะมากนะครับและทำให้กองหลังเนี่ยเจอภาระหนักมากขึ้นยิ่งมาเยือนแอนฟิลด์แบบนี้ในสภาพแบบนี้ผมมองนะครับว่าเชียร์ลิเวอร์พูลดีกว่าเชื่อว่าอย่างน้อยจะไม่แพ้นะครับและมีโอกาสเฮเต็มด้วยการเบียดเอาชนะได้กัดฟันเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่การเจอกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบเอเวอร์ตันปีศาจแดงของกุนซือรูเบนอาโมริมเริ่มที่จะลงตัวดีขึ้นต่อเนื่องนะครับวันนี้กลับมาเล่นในลีกบ้านตัวเองนัดแรกเชื่อว่าใส่เต็มที่นะครับและแท็กติก สาม สี่ สาม วันนี้อโมริมจะกลับมาใช้ชุดใหญ่นะครับซึ่งเกมรุกเริ่มจับทางได้การเข้าทำดุดันวันนี้รับมือกับทางเอเวอร์ตันนะครับของกุนซือชอนไดซึ่งฟอร์มการเล่นยังหนักไปทางแย่นะครับแม้พวกเขาจะมีจุดแข็งในเรื่องของ เกมรับที่มีความเหนียวแน่นนะครับแต่ปัญหาก็คือเกมรุกที่ฝืดจัดในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาไม่สามารถยิงประตูได้เลยนะครับเรียกว่าจุดนี้ทำให้กองหลังแมนยูจะเจองานง่ายมากขึ้นแล้วก็เกมรุกเนี่ยกล้าเปิดเกมบุกมากขึ้นนะครับดูแล้วเล่นต่อหน้าแฟนบอลถึงเวลาแล้วที่ลูกทีมของอโมริมจะสามารถเรียกคืนความมั่นใจด้วยการอัดเอาชนะและมีโอกาสเทเต็มด้วยการยิงขาดได้เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้อนรับเดือนใหม่นะครับเชียร์ลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทิ้งท้ายนี้ทุกท่านเชียร์ทีมไหนกันบ้างนะครับเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้ขอให้เชียร์บอลกันแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ